ทีนี้ถ้าหากว่าจะแบ่งประเภทของธรรมะ ก็อาจจะแบ่งประเภทเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือสังคตธรรม สังคตธรรมก็คือธรรมะที่เกิดจากการปรุงแต่ง อสังคตธรรมก็คือธรรมะที่ไม่มีการปรุงแต่ง นั่นก็คือเป็นตัวธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีการปรุงแต่งที่จะทำให้เกิดอารมณ์อันใดอันหนึ่งขึ้นมา หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า เป็นแบ่งออกได้เป็นหนึ่งโลกิยธรรม คือธรรมะอย่างโลกโลก ธรรมะอย่างโลกโลกก็คือธรรมะตามที่สมมุติกัน ว่าดีว่าชั่ว ว่าได้ว่าเสีย ว่าสุขว่าทุกข์ เหล่านี้เป็นต้น นี่อย่างโลกิยธรรม คือตามที่คนโลก ยึดถือกัน แล้วก็จะประพฤติปฏิบัติกันว่า ถ้าดีต้องทำอย่างนี้ ถ้าไม่ดีคืออย่างนั้นอย่าทำ นี่ ยังอยู่ตกอยู่ในสิ่งคู่ จึงเรียกว่าเป็นโลกิยธรรม โลกินะคะสระอิ โลกิยธรรม อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคู่กันก็คือโลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมก็คือธรรมะที่เหนือโลก เหนือโลกก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใด ที่ข้องเกี่ยวทั้งสิ้นทั้งปวง จึงเรียกว่าเหนือโลก เพราะฉะนั้นธรรมะที่ไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งใด ก็ย่อมจะเป็นธรรมะที่เป็นอสังคตธรรม ดังที่พูดเมื่อกี้นี้ อีกอย่างหนึ่งที่จะเปรียบที่จะแบ่งได้เป็นประเภทสองก็คือ ศีลธรรม คือธรรมะในระดับศีลธรรม ในระดับศีลธรรมก็คือในระดับที่เราเรียกว่า ตามสมมุติสัจจะ ในระดับของความเป็นคนดี คือจากความ เกิดมาครั้งแรกก็จะอยู่ในระดับของปุถุชน ปุถุชนก็คือชนที่มีความหนา หนาด้วยอะไร หนาด้วยกิเลส กิเลสตัณหาอุปาทาน เพราะอวิชชาห่อหุ้มจิต เนื่องจากยังไม่ได้รู้วิธีที่จะฝึกฝนอบรมขัดเกลาจิต ใช่ไหมคะ ก็ตกอยู่ในระดับของ สมมุติสัจจะ สมมุติกันว่าดีก็ทำไปอย่างนี้ แต่ทั้งๆที่ดีเป็นคนดีในระดับศีลธรรม ก็ยังร้องห่มร้องไห้ ยังรู้สึกเป็นทุกข์ ยังรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังมีอยู่ จนวันหนึ่งรู้ว่าไม่ไหวไม่พอแล้ว ก็จะพยายามตะเกียกตะกายปีนขึ้น ไปสู่ธรรมะขั้นสูงขึ้น หรือขั้นสูงสุดที่ท่านเรียกว่าเป็นปรมัตถธรรม คือธรรมะขั้นสูงสุด ธรรมะอันประเสริฐ เมื่อผู้ใดศึกษาปฏิบัติเข้าถึงแล้ว ผู้นั้นก็จะมีความรอดทั้งกายและจิต ชั่วนิจนิรันดร์ นั่นก็คือการปฏิบัติที่เข้าถึงกฎของธรรมชาติ ดังที่กล่าวมาแล้วทุกอย่างทุกประการนะคะ ฉะนั้นปรมัตถธรรมนี้ก็เป็นอยู่ในระดับของปรมัตถสัจจะ คือความจริงอันประเสริฐที่ไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงอีกเลย สิ่งที่เป็นปรมัตถสัจจะเช่นอะไร ก็ต้องพูดซ้ำอีกแล้วค่ะ กฎธรรมชาตินั่นแหละค่ะ กฎไตรลักษณ์ กฎอิทัปปัจจยตา กฎอริยสัจสี่ กฎปฏิจจสมุปบาท จะคงเป็นอยู่อย่างนี้ตามที่ได้พูดกันมาแล้ว ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น เพราะมันแสดงถึงกระแสของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุตามปัจจัย ตามธรรมดาของธรรมชาติ เช่นนั้นเอง ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นี่แหละ เป็นปรมัตถสัจจะ